กาญจนบุรี นายแพทย์สสจ.กาญจน์ เผย โครงการพาหมอไปหาประชาชน เข้าถึงบริการทางการแพทย์เฉพาะทางกว่า 6,000 คน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายแพทย์ปริพนธ์ จุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่า ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้จัดโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2567 ที่บริเวณโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกล โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมนำแพทย์เฉพาะทาง 18 คลินิก ให้บริการประชาชน ผลการดำเนินงานดังนี้ 1. คลินิกคัดกรองมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดี มีผู้เข้ารับบริการ 1,697 ราย ได้รับการอัลตราซาวด์ 40 ราย พบก้อนที่ตับ 9 ราย 2. คลินิกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง มีผู้เข้ารับบริการ 398 ราย ส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ 75 ราย 3. คลินิกคัดกรองมะเร็งเต้านม มีผู้เข้ารับบริการ 465 ราย อัลตราซาวด์ 33 ราย ตรวจแมมโมแกรม 26 ราย FNA 4 ราย 4. คลินิกคัดกรองมะเร็งปากมดลูก มีผู้เข้ารับบริการ 358 ราย ส่องกล้องตรวจปากมดลูก 23 ราย ตรวจอัลตราซาวด์ในช่องคลอด 5 ราย 5. คลินิกจักษุ ผู้เข้ารับบริการ 603 ราย ผ่าตัดต้อกระจก 15 ราย ถ่ายจอประสาทตาด้วยฟันดัสคาเมล่า 189 ราย มอบแว่นตา 217 ราย 6. คลินิกทันตกรรม มีผู้เข้ารับบริการ 917 ราย ผ่าฟันคุด 66 ราย ถอน อุด ขูดหินปูน 39 ราย คัดกรองมะเร็งช่องปาก 812 ราย 7. คลินิกกระดูกและข้อ มีผู้เข้ารับบริการ 233 ราย ผ่าตัดนิ้วล็อกและพังผืด 11 ราย ฉีดยานิ้วล็อกและเอ็นอักเสบ 20 ราย 8. คลินิกโรคทางเดินอาหารส่วนบน มีผู้เข้ารับบริการ 35 ราย ส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบน 4 ราย มีเคสสกายด็อกเตอร์ 1 ราย 9. คลินิกระบบทางเดินปัสสาวะและต่อมลูกหมาก มีผู้เข้ารับบริการ 106 ราย ส่องกล้องตรวจกระเพาะปัสสาวะ 3 ราย ตรวจทางทวารหนัก 9 ราย เอ็กซเรย์เงาไต 56 ราย อัลตราซาวด์ 22 ราย ตรวจพิเศษทางรังสีวิทยาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ 2 ราย เอ็กซเรย์กระเพาะปัสสาวะ 1 ราย 10. คลินิกสมองและระบบประสาท มีผู้เข้ารับบริการ 69 ราย 11. คลินิกผ่าตัดไส้เลื่อนแบบวันเดียวกลับ ODS มีผู้เข้ารับบริการ 18 ราย ผ่าตัด 3 ราย 12. คลินิกโรคหัวใจ มีผู้เข้ารับบริการ 526 ราย ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ 497 ราย ทำเอคโค่หัวใจ 166 ราย ส่งทำสวนหัวใจ 21 ราย 13 คลินิกคัดกรองวัณโรคด้วยรถโมบายเอ็กซเรย์ มีผู้เข้ารับบริการ 68 ราย 14 คลินิกเทคนิคการแพทย์ มีผู้เข้ารับบริการ 107 ราย ตรวจภาวะโลหิตจาง 26 ราย ผิดปกติ 4 ราย ตรวจหาระดับน้ำตาลในเลือด 50 ราย ผิดปกติ 7 ราย 15 คลินิกสุขภาพเด็ก มีผู้เข้ารับบริการ 36 ราย 16 คลินิกสุขภาพจิต มีผู้เข้ารับบริการ 52 ราย 17 คลินิกตรวจโรคทั่วไป มีผู้เข้ารับบริการ 158 ราย และ 18 บริการพิเศษ คลินิกแพทย์แผนไทย มีผู้เข้ารับบริการจำนวน 300 ราย รวมประชาชนเข้ารับบริการจำนวน 6,146 ราย นายแพทย์ปริพนธ์ จุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่า นับว่าการดำเนินงานประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ที่มีเป้าหมายในการยกระดับระบบบริการสาธารณสุข ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายรัฐบาล และความต้องการด้านสุขภาพของประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำในการรับบริการ ความแออัด และระยะเวลารอคอยการรักษา โดยเฉพาะโรงพยาบาลในเขตเมือง ตลอดจนโอกาสในการเข้าถึงบริการสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล และคุณภาพการบริการที่ประชาชนได้รับ ซึ่งการจัดโครงการพาหมอไปหาประชาชน ณ จังหวัดกาญจนบุรีในครั้งนี้ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ต้องขอขอบคุณหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และบุคลากรทางแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ ที่ให้การสนับสนุนในทุกด้าน ทำให้การดำเนินโครงการเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน